เหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายร่วมกับโรงพยาบาลหนองคายออกหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ ที่หอประชุมเทศรังสีอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย นางวารุณีไพศาลธนวัฒน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย มอบหมายให้คณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย ร่วมกับโรงพยาบาลหนองคายและปกครองอำเภอศรีเชียงใหม่ ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตตามแผนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการจัดหาโลหิตเพื่อใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลของจังหวัดหนองคาย ทั้ง เก้า อำเภอ โดยมีพระภิกษุสงฆ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชาวอำเภอศรีเชียงใหม่ มาลงทะเบียนเพื่อบริจาคโลหิตทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ ราย ได้ปริมาณโลหิตทั้งสิ้น สี่หมื่นสี่ร้อย ซีซี